คุณเชื่อไหม กฎหมายที่สร้างมาเพื่อปกป้องคนที่ทำมาหากิน กลายเป็นเครื่องมือของคนที่เห็นแก่ได้ยายสาและลุงชัยเปิดร้านขายส้มตำอาหารตามสั่ง ร้านของแกอยู่ในหมู่บ้านอำเภอเล็กๆ แต่ตอนนี้มีโรงงานผลิตน้ำยางแผ่นมาเปิดทำให้ร้านของแกนั้นขายดีขึ้น ออเดอร์เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวสองตายายทำงานมือเป็นเกลียวแทบไม่ได้พักผ่อนกันเลย ตาแกยิ่งมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ยายเอ้ยข้าว่าเราจ้างลูกน้องไหมข้าจะไม่ไหวแล้วลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าไปพูดในหมู่บ้านเผื่อใครอยากมาทำงานยายดวงได้ยินข่าวเลยพาหลานมาสมัครงาน มันเพิ่งเลิกกับผัว มีลูกติดมาหนึ่งคน ลูกมันยังเล็กช่วยจ้างมาหน่อยนะมาช่วยล้างถ้วยล้างจานก็ยังดียายจะทำงานได้เหรอเข้างาน8 โมงเลิก5 โมงนะหยุดทุกวันอาทิตย์ยายไม่มีสวัสดิการเหมือนโรงงานข้างๆหรอกนะทำไมเองไม่ไปสมัครโรงงานล่ะ
ฉันไม่มีวุฒิค่ะยาย ฉันจบแค่ป.6
พรทำงานอย่างขยันขันแข็ง ยายจ่ายค่าจ้างเป็นรายวัน พร้อมให้กับข้าวไปกินที่บ้านด้วย ยายสาเอ็นดูมันเหมือนลูกเหมือนหลาน ยายกินอะไรมันก็ได้กินอันนั้นทำงานได้สักพักเริ่มออกลาย พอเริ่มมีเงินก็เอาเงินไปดาวน์โทรศัพท์ เล่นแต่โทรศัพท์ไม่ค่อยสนใจลูกค้า สักพักก็ไปดาวน์รถ
ยายจ๋า หนูเพิ่งดาวน์รถมา หนูขอเพิ่มค่าแรงเป็น350ได้ไหมคะ
ยายสาก็ให้เพราะหวังจะซื้อใจพรและแกยังสงสารที่มันมีลูก ทั้งเบิกล่วงหน้าทั้งหยุดบ่อย
ยายจ๋า ลูกไม่สบาย ฉันขอยืมเงินยาย1,000ได้ไหมจ๊ะ ฉันต้องพาลูกไปโรงพยาบาลจ้ะ
พอกลับมาทำงานลูกค้าเข้าก็ไม่สนใจ เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าผิดๆถูกๆวันหนึ่งมีสาวมาขอสมัครงานไอ้นี่มันชื่อแพรวหอบลูกมาด้วย
ยายจ๋า ฉันมาอยู่กับผัวใหม่จ้ะ ฉันไม่มีงานทำ ฉันมีลูกติดคนนึง ฉันของานทำหน่อยนะจ๊ะยาย
ด้วยความใจดียายก็ให้โอกาสก็ช่วยกันทำงานไปยายสาใช้ไปซื้อผัก
ยายเงินทอน20 บาทนี่หนูขอนะจ๊ะ
ด้วยความที่มันว่ายายใจดี มันก็เริ่มเอาเปรียบยาย กินข้าวกว่าจะเสร็จไหนจะดูโทรศัพท์ทั้งสองคนมันเริ่มสนิทกัน คุยกันเรื่องผู้ชายไม่ทำการทำงาน วันหนึ่งพรทำงานพลาดทำน้ำซุปร้อนๆลดหัวลูกค้าเพราะเล่นแต่โทรศัพท์ยายสาได้มาขอโทษแทน
ลูกค้าเอาผักแทนเด้อ ฉันขอโทษเด้อ
แกก็ได้รับผิดชอบแทน มันชอบไปกินเหล้าสังสรรค์ด้วยกัน แพรวพูดขึ้นว่า
รู้ไหมพรทำไมพี่ชอบทำงานร้านเล็กๆ
เพราะว่าเวลาร้านมันเจ๊งหรือเขาไล่เราออก เราสามารถฟ้องกรมแรงงานได้เว้ย พี่เคยทำมาแล้วได้หลายหมื่น เหมือนได้โบนัสปลายปีเลยอะพอกินเหล้าดึกก็ไม่ไปทำงานโกหกว่าลูกไม่สบาย ตากับยายอยู่กันแค่สองคนแม้เหนื่อยแค่ไหนก็ได้ทำเอง วันไหนที่ยายพาตาไปหาหมอแค่ครึ่งวัน ยายแกก็ไม่เอาเปรียบจ่ายเงินค่าแรงเต็ม
ยายจ๋าเบิกล่วงหน้าได้ไหมจ๊ะเดือนนี้ฉันช็อต
พอเห็นยายใจดีพวกมันก็เอาใหญ่ ทั้งไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยสนใจ อยากหยุดวันไหนก็หยุด อยากมาสายก็มา อยากออกไปไหนเวลาทำงานก็ไป ชาวบ้านทนกลิ่นโรงงานไม่ไหวเริ่มมาประท้วง โรงงานปิดกิจการ ผลกระทบโดนร้านยายเต็มๆ พอไม่มีพนักงานมากินข้าวร้านก็เงียบ ยายกับตาเลยคุยกับเด็กทั้งสองคน ข้าไม่ไหวหรอก ข้าไม่มีเงินจ้างพวกเองแล้ว พวกเองหางานเลยนะ อีก2 อาทิตย์ข้าคงจ่ายเองได้แค่นั้น1 เดือนต่อมาไปรษณีย์มาส่งจดหมาย ยายเปิดอ่านอย่างตกใจ เป็นหนังสือจากกรมสวัสดิการแรงงาน แจ้งว่าเด็กทั้งสองคนได้ไปแจ้งกรมสวัสดิการแรงงาน เรียกร้องค่าชดเชยที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าทั้งวันหยุดพิเศษประจำปี ทั้งค่าชดเชยให้ออกจากงาน 90 วัน ทั้งค่าตกใจที่ออกจากงาน ยายสับสนก็เพราะไม่รู้กฎหมาย
ดิฉันไม่รู้เลย ดิฉันเป็นแค่ร้านเล็กๆ ร้านส้มตำเล็ก
แม้ว่าจะเป็นร้านเล็กๆ ก็ใช้กฎหมายเดียวกันค่ะ ไม่มีข้อยกเว้น ตาชัยเครียดมากจนล้มป่วย ขอเวลาหน่อยได้ไหมคะ คุณจะให้ฉันหาหลักฐานอะไรไปให้คะ ยายต้องมีหลักฐานที่บอกกล่าวเขาล่วงหน้า ที่ร้านเป็นร้านส้มตำเล็กๆ ไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกคุณ ช่วยฉันหน่อยนะ ตาเข้าโรงพยาบาล ไม่เป็นไรค่ะ ยังพอมีเวลาค่ะ แต่อีก1 เดือนผ่านมาหมายศาลมาถึงบ้าน บังคับให้ตากับยายจ่ายเงิน เป็นจำนวนเงิน 102,347 บาท ไม่รวมค่าภาษีศาลตากับยายร้อนใจมากๆ เดินทางไปที่ศาลแรงงานภาค 4 ฉันต้องทำไงจ๊ะ
ถ้ายายจะสู้คดียายต้องมีเงินวางศาลทั้งหมดค่ะ ถ้ายายไม่มีเงินมาวางยายก็สู้คดีไม่ได้ค่ะ ก็ถือว่ายายยอมรับ
ถ้าเราไม่มีเงินวางศาลแสดงว่าเรายอมแพ้แสดงว่าเราผิดเหรอตา
ก็
เราต้องไปยืมเงินผู้ใหญ่บ้านมาสู้แล้วล่ะ
ยายสาแบกหน้าไปยืมเงินผู้ใหญ่บ้าน รวมกับเงินของตัวเองที่มีเก็บสะสมไว้ที่เก็บไว้เป็นค่ารักษาตัวเอง เอามาวางศาลก่อน ฉันเอาเงินวางศาลแล้วทำไงต่อจ๊ะ ก็นัดไกล่เกลี่ยค่ะยาย เป็นอาทิตย์หน้ายายว่างนะคะ ก่อนหน้านี้ยายสาเสียเวลาดำเนินการ วิ่งไปวิ่งมาหลายรอบพอถึงวันนัดไกล่เกลี่ยอีเด็กทั้งสองคนก็มา และเจ้าหน้าที่คุ้มครองแรงงาน คุณจะไปเรียกเขาอย่างนี้มันใจดำเกินไปไหมเท่าที่ดูยายก็ใจดีกับคุณมากนะ คุณจะได้แค่ค่าชดเชยทำงาน คุณจะไปเรียกร้องเขาแบบนี้ไม่ได้ เพราะเขาเป็นแค่ร้านเล็กๆ ผมจะให้ยายจ่ายค่าชดเชย ให้พร30,000ให้แพรว10,000นะครับ ยายจ่ายไหวไหมทำไมฉันต้องจ่าย ตอนที่แกมาสมัครงานฉันก็บอกแล้ว แกบอกว่าไง แกบอกว่าทำได้ทุกอย่างทำไมแกไม่ไปสมัครงานที่มีสวัสดิการดีๆ แกมาสมัครงานที่ร้านเล็กๆร้านส้มตำของฉันทำไม แกหวังอะไร แกเคยไปพูดกับคนอื่นว่าแกเคยทำมาแล้ว แกหากินด้วยวิธีนี้ใช่ไหม
ยายต้องทำตามกฎหมายนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ เรื่องอื่นไม่เกี่ยวกันนะคะ
แกก็เหมือนกันอีพรตอนออกรถใหม่ก็มาขอขึ้นเงินเดือนฉัน ฉันรักแกเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนในครอบครัว
นี่ก็ทำงานให้นะคะ แลกเงินค่ะ ไม่มีบุญคุณค่ะ
ยายสายอมจ่ายตามที่ศาลสั่งทั้งน้ำตากว่าจะเก็บเงินก้อนนี้ได้ ยายกับตาต้องยืนขาแข็งผัดข้าวกี่วัน ตาเราต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องหาเงินใช้หนี้เขา แล้วเก็บเงินพาตาไปหาหมอ ยายกับตาต้องทำงานหนักขึ้นทั้งร้านส้มตำทั้งรับจ้างทั่วไป บางคนไม่ได้มาหางานแต่มาหาเหยื่อ และกฎหมายคือมีดที่มันพกมา